ขอต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมรีวิวอย่างละเอียดครบทุกมุมทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์สุดเร้าใจ ถ้าคุณเป็นคนรักรถนี่คือที่ที่คุณควรอยู่และวันนี้เราขอพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์แฮชแบ็กที่ได้รับความนิยมทั่วโลก นั่นก็คือ Ford Focus ปี 2025 รถรุ่นนี้ถูกพัฒนาใหม่หมดให้ทันสมัยยิ่งขึ้นสปอร์ตยิ่งขึ้น และล้ำไปกับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ford Focus 2025 มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่กว้างขึ้นพร้อมลวดลายรังผึ้ง ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวเฉียบคมพร้อมไฟวิ่งกลางวันรูปแบบใหม่กันชนหน้าดูแข็งแกร่งขึ้นให้ความรู้สึกสปอร์ตและดุดันในทุกมุมมอง มองด้านข้างจะเห็นล้อแม็กลายใหม่ ตัวรถทรงเตี้ยลงเล็กน้อยเส้นสายด้านข้างดูพลิ้วไหวและทรงพลัง ด้านท้ายมีไฟท้าย LED ทรงใหม่กันชนท้ายถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด พร้อมสปอยเลอร์หลังที่เสริมความสปอร์ตได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาห้องโดยสารภายในก็สร้างความประทับใจได้ทันทีการออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัย มินิมอลแต่แฝงไปด้วยความล้ำยุคจอสัมผัสกลางขนาด 13.2 นิ้วทำงานด้วยระบบ SYNC 4 ใหม่ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้งาน เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบายและรองรับสรีระ วัสดุภายในห้องโดยสารดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่พลาสติกแบบนุ่มหนังคุณภาพดีไปจนถึงการตกแต่งด้วยไฟ ambient light สร้างบรรยากาศที่ทันสมัยและพรีเมียม สมรรถนะการขับขี่ก็ยังคงเป็นจุดเด่นของ Ford Focus อย่างที่เคยเป็นมาในรุ่นมาตรฐานจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost ขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบให้กำลังประมาณ 123 แรงม้าประหยัดน้ำมันและขับขี่คล่องตัวในเมือง แต่ถ้าคุณต้องการความแรงที่มากขึ้น ก็มีเครื่องยนต์ EcoBoost ขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบ 180 แรงม้าให้เลือกซึ่งตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการขับขี่แบบสนุกมากขึ้น เกียร์ที่ให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบคลัตช์คู่หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดในบางรุ่นการเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและแม่นยำ Ford ยังไม่ลืมเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยมีรุ่น Mild Hybrid ให้เลือกซึ่งจะช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและปล่อยไอเสียน้อยลง โดยไม่ลดสมรรถนะในการขับขี่ การควบคุมรถและช่วงล่างถือเป็นอีกจุดแข็งที่ทำให้โฟกัสเหนือกว่าคู่แข่งพวงมาลัยแม่นยำตัวรถตอบสนองทันใจ เข้าโค้งมั่นใจช่วงล่างหนึบแต่ยังนั่งสบายแม้ขับในเมืองหรือวิ่งทางไกลก็ยังรู้สึกมั่นใจ Ford Focus ปี 2025 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยเต็มคัน ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ราคาของ Ford Focus 2025 เริ่มต้นประมาณ 8.9 แสนบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 1.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง รุ่นพื้นฐานเหมาะสำหรับคนที่มองหารถที่ใช้งานง่าย ราคาคุ้มค่ารุ่น ST Line สำหรับคนชอบดีไซน์สปอร์ตส่วนรุ่นไทเทเนียมและวิกเนลจะเน้นความหรูหราและรุ่น ST นั้นสำหรับคนที่ชอบความแรงแบบ hot hatch โดยรวมแล้ว Ford Focus 2025 เป็นรถที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นด้านการขับขี่ความสะดวกสบายเทคโนโลยีหรือความปลอดภัยมันคือรถที่สร้างมาเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริง แต่ยังสนุกทุกครั้งที่ได้ขับ คุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Ford Focus ปี 2025 คิดว่ามันยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับ Mazda 3 หรือ Honda Civic ไหม คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม HR Auto Review พร้อมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากพวกเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้า